สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับโอกาส นมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในเช้าวันนี้ แต่ก่อนอื่นอยากจะ ขอแสดงความยินดี กับพี่น้องของเราคู่หนึ่งนะฮะในคริสตจักร ที่ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสเมื่อวาน ที่นี่เที่ยงตรงนะ จัดเวลาพิเศษมาก ปกติเขาจะจัดไม่ว่าไม่เช้าก็บ่ายนี่เขาตอนเที่ยงเลยก็มีเหตุผลบางอย่างนะคงต้องถามเขาทีหลังนะทำไมเลือกเวลาเที่ยงแต่คนมากันเยอะมากนะ เต็ม ห้องประชุมเลยทั้งสามห้องนะคนมาเต็มหมดเลย ผู้ประกอบพิธีคือศาสนาจารย์เดชา บรรยากาศของพิธีก็ดีมากๆนะแล้วขอบพระคุณพระเจ้า เช้านี้ เราชื่นชมยินดีเป็นพิเศษนะที่คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะกลับมานมัสการพระเจ้านะครับกับเราที่นี่ในเช้าวันนี้ คุณแม่คือ อาจารย์มาลี เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรมหาพรเวียงเชียงรายที่เชียงรายนะฮะ แล้วก็คุณพ่อคือคุณสงวน นะให้เราปรบมือแสดงความยินดีครั้งนะครับสำหรับครอบครัวนี้ เจ้าบ่าวมาด้วยไหม เจ้าสาวมาด้วยโอ้นี่นะฮะแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้า ตอนแรกไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนแล้วขอบคุณพระเจ้านะดีมากๆเลย ขอพระเจ้าอวยพรนะฮะในชีวิตคู่จะมีความสุขประสบความสำเร็จและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้ารับพระพรแล้วก็เป็นพรมากๆนะฮะต่อคนรอบข้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ใกล้ชิด นะขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับกับ ทั้งสองนะครับ คำเทศนาในเช้าวันนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับนิมิตของคริสตจักรของเรา คือ การเป็น Impact ด้วยความรักจาก1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 ถึงข้อ 7 นะครับในหัวข้อการไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 6 นี่เป็นลักษณะความรักในกลุ่มที่ไม่ควรทำนะครับอย่างสุดท้าย ซึ่งมีอยู่8อย่างด้วยกันนะครับให้เราอ่านด้วยกันได้ไหมครับทั้ง8อย่างนี้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ มีอยู่8อย่าง 7อย่างแรกนะครับก็ได้มีการแบ่งปันไปแล้วนะครับจากผู้รับใช้ของพระเจ้า วันนี้เราจะมาดูอย่างสุดท้ายนะ ความรักไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม อย่างแรกเราจะมาดูความหมายของคำกำชับนี้นะฮะ ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม หมายความว่าอะไร มีสองอย่างหรือสองคำ ในคำกำชับนี้ที่เราควรทำความเข้าใจ อย่างแรกคือคำว่าความอธรรม ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม ความอธรรมคำนี้หมายความว่าอะไร มีการแปลกันหลายอย่างนะครับในพระคัมภีร์ฉบับต่างๆเช่นแปลว่าในความผิดในความชั่วในการประพฤติผิด แต่ในภาษาเดิมนะครับ มีความหมายว่าคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเปรียบกับมาตรฐานของพระเจ้า หรือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความชั่วที่ร้ายแรงเสมอนะครับเราจะดูตัวอย่างทีหลังนะครับว่ามีอะไรบ้าง นั่นเป็น คำแรก นะ ความอธรรม ทีนี้คำที่สองคือไม่ชื่นชมยินดี ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม ทีนี้ไม่ชื่นชมยินดีมีความหมายว่าอะไรนะ ความหมายที่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่หมายถึงเฉยๆหรือไม่สนใจ หรือมองข้ามนะ ความผิดของคนที่เรารัก ความรักที่แท้จริงนะครับจะ ไม่ทำให้เรามองข้ามความผิดของใครก็แล้วแต่ แม้คนที่เรารักนะครับจะไม่เฉยเมยนะครับต่อความผิดมัน ความหมายที่ใช่ พระคัมภีร์บอกว่า มันก็แท้จริงนะครับไม่เพียงแต่ไม่ชื่นชมยินดีหรือเฉยๆแต่มีความหมายถึงรังเกียจความอธรรม นี่เป็นพระลักษณะของพระเจ้านะฮะ ในสดุดีบทที่ 45 ข้อ 7 บอกว่าพระองค์ทรงรักความชอบธรรมและทรงเกลียดการอธรรม เราไม่ใช่แค่ไม่ชื่นชมยินดีกับมันหรือเฉยๆกับมัน นะแต่ควรถึงขั้น รังเกียจนะครับความอธรรม ถ้าเราแค่ไม่ชื่นชมยินดีเฉยๆกับมันนะครับเราก็จะไม่ทำอะไรอ่ะ และจะไม่สามารถเอาชนะความอาธรรมเหล่านี้ได้ไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ ต้องไม่ชื่นชมยินดีถึงขั้นรังเกียจมัน ไม่ชอบมัน อยากอยู่ห่างจากมัน ถ้าเรามีท่าทีแบบนี้นะครับต่อความอาธรรมเนี่ยเราก็จะสามารถเอาชนะมันได้ไม่ว่าจะเป็นอะไร นี่คือความหมายไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม นะฮะสรุปวิธีนะไม่ใช่แค่เฉยๆกับมันนะฮะหรือไม่สนใจ เราต้องถึงขั้นรังเกียจความอธรรมทุกอย่างนะฮะที่เกิดขึ้น นี่สิ่งที่สอง การปฏิบัติต่อคำกำชับ เมื่อพระคัมภีร์ กำชับไว้หรือสั่งไว้นะครับว่าไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมเนี่ยนะ เราควรจะปฏิบัตินะครับต่อคำกำชับนี้อย่างไร อย่างแรก เราจะทำตามแบบอย่างของอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลรักนะครับพี่น้องที่คริสตจักรโครินธ์มาก ท่านอยู่กับพี่น้องที่คริสตจักรนี้นะ มากกว่า1 ปีสอนเขาแนะนำเขานะครับในทางของพระเจ้า แม้จะรักมากแต่ท่านก็สังเกตนะคริสตจักรนี้ก็มีการกระทำที่ผิดปกติที่อาจจะเรียกว่าความอธรรมนะบางอย่างนะ ที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เมื่อท่านเห็นแล้วท่านไม่เฉยๆนะไม่เฉยๆนะไม่ใช่แค่ไม่ปิติยินดีนะแต่ท่าน สิ่งแรกคือท่านเตือนสติพวกเขา ในความอธรรมเหล่านี้ สิ่งที่ท่านเตือนนะครับถ้าท่านอ่านในพระธรรม1 โครินธ์จะเห็นว่ามีไม่น้อยกว่า7 อย่างด้วยกัน ที่ท่านเตือนนะครับพี่น้องที่คริสตจักรเหล่านี้ อย่างแรกคือการแตกแยกกันอยู่ในบทที่1 2การมีชีวิตฝ่ายเนื้อหนังบทที่3 3การล่วงประเวณีบทที่5 4การรับประทานอาหารที่กลับไหว้บูชารูปเคารพบทที่8 5การบ่นบทที่10 6การนับถือรูปเคารพอยู่ในบทที่10และ7การถือพิธีมหาสนิทอย่างไม่เหมาะสม สิ่งที่น่าสังเกตในที่นี้นะครับ ใน7อย่างนี้ บางอย่าง เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงนะฮะอย่างเช่นการทำผิดประเวณี หรือการกราบไหว้บูชารูปเคารพ นะ จำเป็นนะครับต้องตักเตือนแต่มีบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่ อย่างเช่นที่บอกว่าการรับประทานอาหารที่กราบไหว้รูปเคารพนะฮะหรือการถือพิธีมหาสนิทอย่างไม่เหมาะสมนะครับมันก็ไม่ถูกต้องแต่อาจจะคิดว่าไม่ร้ายแรง แม้ว่าไม่ร้ายแรง อย่างที่เราคิด แต่เมื่อไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า หรือไม่ได้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าอาจารย์เปาโลก็เตือนสติพวกเขา ฉะนั้นในการเตือนสตินะฮะเราจะไม่เพียงแต่เตือนสติในสิ่งที่เรียกว่าเลวร้ายมากๆแต่เตือนสติทุกอย่าง แม้แต่คิดว่าไม่ใช่เป็นความผิดอะไรมากมายที่พระเจ้า พอพระทัย แต่มีข้อคิดบางอย่างนะครับในการเตือนสติเนี่ยอย่างแรกนะครับพระเจ้าให้เราเตือนสติซึ่งกันและกันนะในพระคัมภีร์บอกไว้นะให้เตือนสติซึ่งกันและกัน ก่อนจะเตือนนะครับเราควรอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าก่อน การที่อาจารย์เปาโลเตือนสติพี่น้องที่โครินธ์ก็ไม่ยากนะเพราะท่านเป็นอัครทูต เป็นคนที่ก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมาเนี่ย เราก็เป็นเพียงแต่พี่น้องคนหนึ่งนะฮะในการเตือนสติซึ่งกันและกันก็อาจจะไม่ง่ายเสมอต้องอธิษฐานกับพระเจ้าก่อน ขอการทรงนำจากพระเจ้าว่าควรเตือนสติใคร ไม่ใช่ทุกคนที่เราเตือนได้นะ บางคนเราเตือนไม่ได้นะบางคนไปเตือนเขาเกิดเรื่องนะเขาจะหาเรื่องเราได้นะ ขอพระเจ้านำนะพระองค์บอกให้เตือนสติซึ่งกันและกันได้สามารถเตือนสติใครได้ที่เราเห็นว่าเขาอาจจะมีความอธรรมบางอย่าง และนอกจากนั้นขอพระเจ้าทรงนำเราด้วย ในคำพูด ในการเตือนสติเขา ว่าจะเตือนสติเมื่อไหร่ ควรจะพูดยังไง นะที่เขาจะรับได้ นะที่เขาจะยอมเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามและสามารถเป็นพระพรต่อเขา การเตือนสติคนไม่ง่ายนะไม่ง่าย การชมเนี่ยอาจจะง่ายกว่าเยอะแต่เตือนเนี่ยไม่ง่ายถ้าเตือนไม่ดีแล้วก็เกิดเรื่องนะเกิดปัญหาขึ้นมาได้อธิษฐานก่อนนะโอ้พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ภาระนี้แก่เราทั้งหลายเตือนสติซึ่งกันและกัน ขอทรงนำด้วย ที่การเตือนของเราจะเป็นพระพรต่อบางคน แล้วก็มีบางอย่างที่น่าคิดนะครับในการเตือนสติ ของอาจารย์เปาโลนะครับต่อพี่น้องชาวโครินธ์ ก่อนที่ท่านจะกล่าวคำเตือนนะ สิ่งแรกท่านกล่าวคำชม หรือกล่าวหนุนใจพวกเขาก่อน ในส่วนดีๆที่พวกเขามี อย่างเช่นนะครับใน1 โครินธ์บทที่1บทที่4ถึง6ท่านบอกว่าข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ในเรื่องท่านทั้งหลายเสมอ พระคุณของพระเจ้าที่ประทานแก่ท่านในพระเยซูคริสต์ เพราะพวกท่านได้รับความบริบูรณ์ทุกด้านในพระองค์ และท่านทั้งหลายไม่ได้ขาดของประทานเลย อาจารย์เปาโลไม่ได้เพียงแต่มองเห็นแต่ความบกพร่องของพวกเขานะ ท่านมองเห็นส่วนดีของพวกเขา พระพรมากมายหลายอย่างที่เขาได้รับจากพระเจ้า ก่อนเตือนสิ่งที่บกพร่องท่านขอบคุณพระเจ้าก่อน สำหรับส่วนดีต่างๆที่พวกเขามี นะการชมการขอบคุณพระเจ้าก่อนจะให้กำลังใจนะแก่ผู้ที่รับการเตือน เขาจะรู้สึกว่าเราไม่ได้คอยจ้องจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ เราก็สังเกตนะสิ่งดีๆพระพรมากมายหลายอย่างจากพระเจ้า จะทำให้เขาเปิดใจนะฮะเปิดใจที่จะรับฟังสิ่งที่เราจะเตือนเขา ฉะนั้นพี่น้องจะเตือนใครก็แล้วแต่นะฮะอย่าเริ่มโดยเอาเลยนะเตือนเตือนเตือนอย่าเริ่มที่นั่นนะเริ่มโดยการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเขาก่อน ลองคิดดูว่า เขามีอะไรไหมที่น่าขอบคุณพระเจ้าคงจะมีนะคงจะมี ชมก่อน นะหนุนใจก่อน พอชมเสร็จแล้วก็แต่นะโอ้แต่เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ ค่อยเตือนนะค่อยเตือนนะสิ่งที่เราคิดว่าสมควรจะเตือนเตือนอย่างเหมาะสม อย่างที่กล่าวไว้นะที่ฐานลูกหน้าเขาว่าจะนำนะ จะแต่ยังไงกับเขาอะที่เขาจะฟังได้ก็รับได้ นี่เป็นการเตือนสติ อาจารย์เปาโลเตือนสติพี่น้องชาว โครินธ์นะครับ ส่วนอย่างแรกในการปฏิบัติตามคำกำชับนี้นะครับก็คือ ให้เตือนสติซึ่งกันและกัน ในสิ่งที่เป็นความอธรรม ที่เราเห็นอยู่รอบข้าง ที่ฐานของพระเจ้านำเรานะครับจะสามารถเตือนสติบางคน ที่เขาจะรับข้อคิดที่ดีๆจากเราได้เขาจะรับพระพร อย่างแรกสิ่งที่เราน่าจะทำนะให้เรากล้าทำนะพึ่งพระเจ้าที่ฐานมากๆที่ฐานมากๆให้เรากล้าทำอย่างที่สอง คือจะเข้มงวดกับตัวเอง ในการทำความผิดบาปหรือสิ่งที่เป็นความอาธรรม เมื่อเราเตือนคนอื่นนะครับ เราต้องเข้มงวดกับตัวเองด้วยนะ ก็ต้องเตือนสติตัวเองด้วย คนอื่นเขาทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเราทำอะไรบางอย่างไหม ที่ไม่ถูกต้อง ต้องเช็คดูต้องสำรวจดู ถ้าไม่เช็คเราอาจจะไม่รู้นะ เราคิดว่าเราอาจจะปกติดีทุกอย่าง แต่เมื่อมีโอกาสได้เช็คดูสำรวจดูจริงๆแล้วเราอาจจะพบว่าเราก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เหมือนกันนะไม่มีอะไรจะอวดใครได้แล้วก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเท่าไหร่นะ เตือนเขาเสร็จแล้วเตือนตัวเองนะครับสำรวจนะ เรามีความอธรรมอะไรบางอย่างไหม ที่ยังหลงเหลือในชีวิตของเรา อาจจะเริ่มจากความอธรรมของคริสตจักรโครินธ์ก็ได้ นะโดยกลับไปอ่านดูนะครับคำเตือนของอาจารย์เปาโล แล้วก็พิจารณาใคร่ครวญ สิ่งที่เขาทำเนี่ย เราก็ทำด้วยหรือเปล่าเช่นอย่างแรกการแตกแยกกัน ในบทที่1ข้อ10ข้อ11อาจารย์เปาโลเตือนสติพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอให้ปรองดองกัน อย่ามีความแตกแยกกันในพวกท่าน แต่ขอให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความคิดในความเห็น พี่น้องของข้าพเจ้า คนของนางคะโลเอได้เล่าเรื่องของท่านให้ข้าพเจ้าฟังว่ามีการทะเลาะวิวาทกันระหว่างพวกท่าน นะท่านเตือนพี่น้องชาวโครินธ์ แล้วท่านเตือนซึ่งกันและกันเช็คดู เราทำให้เกิด การบาดหมางกันท่ามกลางพี่น้องไหม เรารักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือเปล่า สิ่งที่ทำลายคริสตจักรมากที่สุดอย่างหนึ่งคือการบาดหมางกันการทะเลาะวิวาทกัน นี่เป็นสิ่งที่มารชอบทำนะ ถ้ามันทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้มันก็ทำลายคริสตจักรได้ มนุษย์คู่แรก ทำผิดนะครับ เขาทำผิดอะไรเพราะอะไรนะฮะ บาดหมางกัน นะทะเลาะวิวาทกันพี่ชายเนี่ยฆ่าน้องชายของตัวเอง ความบาปเลยเข้ามาในโลก แรกเราก็ต้องเตือนสติเช็คตัวเอง เราพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างแท้จริงหรือเปล่าอย่างที่สองการมีชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง อาจารย์เปาโลเตือนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่อาจพูดกับท่านเหมือนกับพูดกับพวกที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือนพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะว่าเมื่อยังอิจฉากัน ขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็ยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ อาจารย์เปาโลเตือนสติพวกเขานะ อย่าอยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะ ยังเป็นทารกในพระคริสต์ ยังอิจฉากันยังขัดเคืองใจกัน เช็คตัวเอง เรามีชีวิตอยู่ฝ่ายเนื้อหนังบ้างไหม มีใครครับคิดว่าเราก็ยังมีเนื้อหนังอยู่บ้าง อ๋อมีเพียงคนเดียวแล้วโอ้ 2-3 คน <laughs> เราเช็คดูนะเป็นไปได้นะเราอาจจะมีเนื้อหนังอะไรบางอย่างนะเป็นแบบทารกในพระคริสต์เราก็ต้องกลับใจในจุดพวกนั้นด้วยนะนั่นเป็นความอธรรมนะชนิดหนึ่ง การอยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะพระเจ้าไม่อยากให้เรานะครับอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง อย่างที่สามการล่วงประเวณี โอ้คริสตจักรนี้นะล่วงประเวณีแบบร้ายแรงมากเลย ท่านบอกว่ามีเรื่องที่ได้ยินกับหูว่าในพวกท่านมีการผิดประเวณี และแม้แต่ในพวกต่างชาติก็ไม่มีการผิดประเวณีอย่างนี้ร้ายแรงมากกลับไปอ่านดูนะบทที่5ข้อ1อ่ะไปต้นไปนะ ทำผิดประเวณีที่ร้ายแรงมาก แต่การทำผิดประเวณีหรือการล่วงประเวณี ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการลงมือทำนะครับนะอย่างแท้จริง เราอาจจะสามารถล่วงประเวณีได้ ง่ายๆโดยวิธีอื่นๆนะครับเช่นในพระคัมภีร์บอกนะฮะ ว่าถ้าเรามองเพศตรงข้าม ด้วยใจกำหนัด หรือด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ ด้วยใจที่คิดไม่ดีเราก็ผิดประเวณีไปแล้ว เป็นไงพี่น้องมองเพศตรงข้ามด้วยใจบริสุทธิ์ไหมฮะ ไม่คิดอะไรสิ่งที่ไม่ดีไหมฮะ นะ ถ้ามีใจไม่บริสุทธิ์นั่นก็การผิดประเวณี หรือในสมัยนี้นะมีหลายอย่าง ทำให้เราสามารถทำผิดประเวณีได้นะ เช่นในสื่อต่างๆนะ มีภาพลามก มีเรื่องราวที่สกปรก เราไปดูไปอ่านแล้วก็คิดใคร่ครวญแล้วก็จินตนาการไปกับมันแล้วก็ทำผิดประเวณี มันเกิดขึ้นง่ายมากในสมัยนี้เพราะสื่อที่มีอยู่ในมันอยู่กับเราตลอดเวลา แล้วก็เอาชนะไม่ง่ายทีเดียว การล่วงประเวณีแล้วต้องสำรวจตัวเองนะฮะ เราบริสุทธิ์ทางด้านเพศจริงๆไหมนะ สารการรับประทานอาหารที่กราบไหว้รูปเคารพ ต้องเตือนสติพวกเขา สมัยนี้เราอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ ในเรื่องรับประทานอาหาร ที่กราบไหว้รูปเคารพแต่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เช่นในครอบครัวนะที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน พ่อแม่กราบไหว้รูปเคารพมีอาหารในเซ่นไหว้รูปเคารพแล้วก็เลยเผลอไปกินอาหารพวกนั้น ก็คิดดูนะ เราระมัดระวังสิ่งนี้หรือเปล่าหรือ อีกอย่าง ถือพิธีมหาสนิทอย่างไม่เหมาะสม ถ้าบอกว่าทุกคนจงสำรวจตัว แล้วกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกทำโทษ วันนี้เราจะมีพิธีมหาสนิทนะ ท่านมันต้องสำรวจตัวเองนะ ก่อนที่เราจะกินขนมปัง นะดื่มน้ำองุ่นเนี่ยนะ เรามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าหรือเปล่า มีความสัมพันธ์กับพี่น้องคนรอบข้างของเราหรือเปล่าต้องสำรวจตัวเองนะ ถ้าเราพบว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องต้องสารภาพก่อนกับพระเจ้านะขอว่ายกโทษอภัยโทษ แล้วก็กลับไปทำให้ถูกต้องต้องสำรวจตัวเองฉะนั้นในพิธีมหาสนิทพี่น้องครับ ต้องทำด้วยใจยำเกรง นะ ด้วยใจที่เคารพนอบน้อมต่อพระเจ้า ต้องสำรวจตัว อย่าถือพิธีมหาสนิทเป็นเพียงพิธีการพอถึงเวลาจะรับพิธีมหาสนิทก็ดื่มเข้าไป นะกินเข้าไปก็หมดเรื่องโดยไม่มีการสำรวจนะวันนี้อย่าลืมนะ ก่อนรับขนมปังดื่มน้ำองุ่นเนี่ยสำรวจตัวก่อนนะเพื่อพิธีนี้ จะเป็นพิธีที่เรียกว่ามหาสนิท ทำให้เราได้สนิทกับพระเจ้าจริงๆ และกับสนิทกับพี่น้องรอบข้าง อาจจะมีอย่างอื่นๆนะ ที่ ไม่ได้เอ่ยถึง มีอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นความอธรรมที่เกิดขึ้นบ่อยๆพระคัมภีร์ก็เตือนชาวโครินธ์เรื่องการบ่นนะพวกเขาชอบบ่น พี่น้องบ่นบ้างไหมชอบบ่นไหม นี่เป็นความอธรรมอย่างหนึ่งนะ บางคนบ่นเช้าบ่นเย็นอะไรแล้วก็บ่นไปหมด ฝนตกก็บ่น แดดออกก็บ่น อาหารอร่อยก็บ่น เพราะว่ามีน้อยเกินไป ไม่อร่อยก็บ่นชอบบ่นนะบ่นเช้าบ่นเย็นนะ เลยไม่เป็นพระพร นะเราสำรวจดูเราเป็นคนชอบบ่นหรือเปล่า ถ้าบ่นก็ต้องกลับใจนะ ให้ความอธรรมเหล่านี้ได้หมดสิ้นไปจากเรา แต่ต้องเช็คสำรวจดูตัวเอง ยังมีความอธรรมหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรบ้างไหมในชีวิตของเรา เพื่อเราสามารถปรับปรุงแก้ไข ไปสู่ชีวิตแห่งความชอบธรรมของพระเจ้า สรุปนี้เป็นการปฏิบัติสองอย่าง ต่อคำกำชับข้อนี้ ขอสรุปอีกที ไม่ปิติยินดีในความอธรรม นี่เป็นคำสั่งเป็นคำกำชับเราต้องปฏิบัติตาม นะอย่าสรุปอีกทีนะไม่ปิติยินดีไม่ใช่แค่เฉยๆ กับความอธรรมนะ หรือมองข้ามไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่ต้องถึงขั้นที่เหมือนพระเจ้ารังเกียจความอธรรม ให้มีความรู้สึกก็เป็นสิ่งที่ขยักขยง นะเราไม่อยากเข้าไปยุ่งไม่อยากเกี่ยวข้องอยากอยู่ห่างไกลจากมันมากที่สุดที่จะมากได้และเราจะสามารถเอาชนะได้ ถ้าไม่ถึงจุดนี้นะครับเราจะพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลาแต่เป็นไปได้นะ มีความอธรรมบางอย่างเนี่ย ที่เราไม่สามารถเอาชนะได้จริงๆนะ เราแพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีกไม่สามารถเอาชนะได้พี่น้องครับขอหนุนใจ ไม่ว่าแพ้กี่ครั้งก็แล้วแต่ล้มกี่ครั้งก็แล้วแต่ลุกขึ้นครับลุกขึ้น นะพึ่งพระเจ้านะขอพระเจ้าช่วยเรานะ ที่จะสามารถเอาชนะได้ เพื่อเราจะไม่ปิติยินดีในความอธรรมจริงๆ ตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อเรา จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ มีชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรเรา ในการปฏิบัติ ต่อความอธรรมที่เกิดขึ้นมีสองอย่างในการปฏิบัติหนึ่ง เตือนสติ นะ เตือนสติ พี่น้อง ซึ่งอยู่ในความอธรรมสอง สำรวจตัวเองเช็คตัวเองเข้มงวดกับตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพรเรานะครับ ที่เราทั้งหลายจะเป็นพระกาย ที่อยู่ในความชอบธรรมที่บริสุทธิ์ พระเจ้ารับเกียรติ และรับพระพรซึ่งมาจากพระองค์เจ้า อยากหนุนใจอีกที ถ้าพี่น้องรู้สึกว่า มีความชั่วความบาปหรือความอธรรมอะไรบางอย่างที่เราเอาชนะไม่ได้เลยพี่น้องวันนี้ขอกับพระเจ้า เราสามารถชนะได้โดยพระเจ้าโดยตัวเองเราชนะไม่ได้พี่น้อง แต่โดยพระเจ้า เราสามารถชนะได้ทุกอย่าง เชื่อไหม เงียบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลย นะ
อาเมน
โดยตัวเราเองเราอาจจะขาดกำลังนะจริงๆเนี่ยโดยตัวเราเองเราอาจจะขาดกำลังแต่พี่น้องให้เชื่อพระเจ้านะ พระเจ้าช่วยเรา โดยพระคริสต์อาจารย์เปาโลบอกผู้ชูกำลังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสามารถทำทุกอย่างได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขออาจารย์เดชาช่วยนำเรานะครับในการตอบสนอง พระวจนะของพระเจ้า